สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมนายแบงค์นะครับกับเกม Portal 2 อันนี้ก็เป็นภาคที่ 2 แล้วนะครับ หลังจากที่เราลงลิฟต์มาหลายชั้นนะครับ ตอนนี้เราก็มาต่อเนื้อเรื่องกันดีกว่านะครับ โอเค มา ไปกันเลย ไม่ค่อยรู้นี้ เปิดประตูเข้าไปก็เป็น บททดสอบที่ 5 โอเค มีลูกบาศก์ตกลงมา ต้องเอาลูกบาศก์ไปวาง ระวัง <laughs> ระวังกระแทกหัว แล้วก็มีจมน้ำด้วยเหรอ บททดสอบ 5 ใน 19 นะครับ แล้วเราจะไปยังไง แล้วเราจะไปอย่างไร อ้าวเฮ้ย ไม่บอกด้วยนะเนี่ย อ๋อ ตรงนี้มันยิงวาร์ปได้ไหมเนี่ยอึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ตรงนั้นมันยิงวาร์ปได้นี่ โอ้โห เฮ้ย ไปไงวะ อุ้ย โอ้โห ยิงพื้นได้นี่เอง โอเค ตอนนี้เรามาโผล่ที่ด้านในของประตูแล้วครับ ต้องออกทางนู้นให้ได้ ดูสิ เอียปุ๊บ อ๋อ เป็นขั้นบันได อันนี้ปุ่มอะไรเอ่ย กดเลย โอเค กดแล้วมีอะไรเอ่ย อ๋อ ลูกบาศก์ตกมานะครับ เราจะไปยังไงวะเนี่ย โอ้โห ต้องยิงลูกบาศก์ก่อน จึบ เรียบร้อยครับ ตกมาแล้ว แล้วก็เอาลูกบาศก์นี่แหละ วาง เพื่อให้สามารถขึ้นไปได้ โอเค ดีมาก ต่อไปก็ถ้าเหยียบตรงนี้ จะเป็นการผ่านประตูได้ ถูกต้องเลยครับ อันนี้ถ้ากดเป็นอะไรเอ่ย อ๋อ และนี้ล่ะ ฮึบ อ๋อ อะไรวะ ไหนๆแป๊บนึงนะ ลองยิงตรงนี้ อ๋อ รู้แล้ว ลูกบาศก์ก็จะตกมาใช่ไหม แล้วเราก็ปิดอันนี้กั้นไว้ เอาดิ ไม่ตก นี่ไง ใช้ได้ครับ ใช้ได้ รู้แล้ว ไม่ยากเท่าไหร่อันนี้ มาเลย เราสามารถผ่านบททดสอบนี้โดยง่ายนะครับ
Well done. The enrichment center reminds you that although circumstances may appear bleak,
ทำได้ดีมาก ศูนย์พัฒนาขอชี้แจงกับคุณว่า แม้ สถานการณ์จะดูสิ้นหวัง
you are not alone.
แต่คุณไม่ได้ อยู่คนเดียว
All Aperture Science personality constructs will remain functional in apocalyptic low-power environments of as few as 1.1 volts.
อะไรเนี่ยระบบบุคลิก ประดิษฐ์ ได้สร้างขึ้น โอเค ช่างมันเถอะ <laughs> ยังสามารถทำงานได้นะครับ มีพลังงานไฟฟ้า โอเค ไปด่านต่อไป มาแล้วครับ ต่อไปก็คงเป็นบททดสอบที่ 6 ไม่รู้ว่ามันจะเล่นกับเราอีกนานไหม
This next test applies the principles of momentum to movement through portals.
การทดสอบต่อไปใช้หลักการโมเมนตัมในการเคลื่อนไหวผ่านประตูมิติ
If the laws of physics no longer apply in the future,
ถ้ากฎของ ฟิสิกส์ใช้ไม่ได้ในอนาคตขอให้พระเจ้าช่วยคุณ
God help you.
ชิบหายแล้ว จะใช้ได้ไหมเนี่ย ขอให้กฎยังใช้ได้นะครับ บททดสอบที่ 6มีลูกบาศก์ตกมา เอาไปวางแท่น ระวังกระแทกใส่ อ๋อ ต้องแบบว่าใช้ระยะ กระโดดลงมาแล้วก็พุ่งไปได้ไกลขึ้นนะครับ อย่างนี้นี่เอง นี่ครับ ต้องอย่างนี้ อย่างไง อย่างนี้แล้วกัน โอเค ขอมองจากด้านบนนี้ก่อน ตรงนั้นมีนี้ อันนั้นมีปุ่ม เอาอย่างนี้ใช่ไหม ปึ๊บ ไม่ใช่เว้ย ลงมาก่อน อ๋อ อย่างนี้แน่เลย ต้องใช้ กฎฟิสิกส์ ต้องพุ่งไปให้ได้ครับ กระโดดสูงแล้วก็พุ่งไปเลย เฮ้ย โอ้โห นี่ไง ใช้ได้ครับ ต่อไปก็ยิงอันนี้ มันก็พุ่งลงมา โอเค อย่าตก อย่าตก อ๋อ รู้แล้ว ต้องกลับลงไป ปึ๊บ แล้วก็หย่อนอันนี้ลงมา มันจะได้พุ่งไปไกลนะครับ ต้องเล็งดีๆ เล็งดีๆ เอ้ย ระวัง <laughs> ปล่อยเลย อ๋อ โอเค กำเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ฟู่ โอ้โห ไปได้แค่นี้ เอาใหม่ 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 ไว้ก่อน ยิงตรงนี้ก็ได้ ยิงตรงเนี้ย พิว แล้วก็ส่งมันไปเลย ฮึบ โอ้โห ไปไหน เอาไปไหนแล้ววะ ขึ้นไปแล้วเหรอ สงสัยจะขึ้นไปแล้วครับ ไป นี่ นี่ไง แล้วก็เอามาวางที่แท่นนี้ ไม่ยากเท่าไหร่
If you are a non-employee who has discovered this facility amid the ruins of civilization,
หากคุณไม่ใช่ลูกจ้าง และ บังเอิญค้นพบสถานที่แห่ง นี้ท่ามกลางซาก
welcome.
อารยธรรมแล้วก็ยินดี
And remember,
ต้อนรับ
testing is the future, and the future starts with you.
จำไว้ ว่าการทดลองคือ อนาคต และอนาคตจะเริ่มต้นโดยตัวคุณเอง โอเค ไม่มีปัญหาครับ อันนี้ก็ เฮ้ย ทำไมมันอยู่ๆก็นี่เลย ต้องพุ่งไปอีกแล้ว ยิงโง่ๆอยู่ <laughs> แล้วตอนนี้จุดวาร์ปมันอยู่ไหนเอ่ย จิ้ว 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 ลงไปข้างล่างก่อนนะครับ ตอนนี้ ปึ๊บ โอเค ข้างล่างนี้ไปได้ไหม ไปได้ อ๋อ นี่ไง ยิงตรงนี้ แล้วเราก็เข้าจากตรงนี้นะครับ เอ้ย โอ้โห อึ๊บ เฮ้ย งง ที่นี่ที่ไหน อ๋อ โอเค มาโผล่ตรงนี้เฉย โอ้ย แสดงว่ามาไกลมากนะเมื่อกี้ ตัวเรานี่มีรองเท้ากันกระแทกแน่เลยเนี่ย สามารถไปได้สวยเลย ปุ่มอยู่ข้างใน โอเค เอาลงมาก่อน แล้วก็ปล่อยอันนี้ให้ตกลงไป ฟิว วึบ ไปไหน ชิบหาย <laughs> กลับไปที่เดิม โอ้เดี๋ยวไปเอามาใหม่ก่อน ฟิว ตุ๊บ โอเคเราต้องทำการยิงก่อนนะครับ ตรงไหนวะเนี่ย ต้องไปวางไว้ที่นู่น โอเค ยิงนี่แล้วกัน ปึ๊บ ให้มันพุ่งไปนู่นเลยครับ มา หย่อนหย่อนหย่อน ฟิว กำ เอาปะโท โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ลงมาใหม่ปึ๊บ หย่อนไว้ใหม่ โอเค ตุ๊บ มาเริ่มตรงนี้ ตรงไหนวะเนี่ย โคตรงง เอาเป็นว่า นี่ต้องยิงตรงนี้ก่อนอ๋อโอเคโอเค กลับมาเริ่มตรงนี้ มาหย่อนให้ได้หย่อนให้โดน หย่อนให้ดี ฟิวไปแล้วครับเรียบร้อยต่อไปก็เราตามไปด้วย ปึ๊บ อ๋อ ไปไงวะ อ๋อตรงนี้ แล้วมันจะมีกระจกกันไว้ทำไมวะเนี่ย เรียบร้อย คราวนี้เราก็กระโดดลง เฮ้ยปุ๊บอ้าวเฮ้ยไม่โดน เอาใหม่โดดดีๆโดดดีๆ อย่าให้พลาดอย่าให้พลาดอึ๊บ เอาละ landing
Good work getting this far, future starter.
ดีมากที่ผ่านมาได้ไกลขนาด นี้ผู้ริเริ่มอนาคต
That said, if you are simple-minded, old,
แต่ถ้าคุณยังเป็นคนที่
or irradiated in such a way that the future should not start with you, please return to your primitive tribe and send back someone better qualified for testing.
คิดอะไรง่ายเกินไปแหละ คุณกลับไป ที่เผ่าดึกดำบรรพ์ของคุณ จะส่งคนที่ มีคุณสมบัติดีกว่ามาทดลองแทนอ๋ออย่าคิดอะไรง่ายๆนะครับเราต้อง ผ่านการทดสอบที่ยากกว่านี้ไป แหมโคตรยากเลยอันนี้ เมื่อไรการทดสอบจะสิ้นสุด
Ensure that sufficient power remains for core testing protocols.
มาแล้ว เพื่อให้แน่ใจว่ายังมีพลังงานเพียงพอสำหรับข้อ
All safety devices have been disabled.
กำหนดหลักสำหรับการ ทดลอง
The Enrichment Center respects your right to have questions or concerns about this policy.
อุปกรณ์เพื่อความปลอดภัย ทั้งหมดจะถูกปิด โอเคถ้าคุณสงสัยอะไรให้ตั้งคำถาม แล้วใครจะตอบเราวะเนี่ย โอ้ที่นี่แบบ
Hey! Hi, hi!
เฮ้ยฉันอยู่ตรงนี้ไหนไหนไหนไอหุ่นยนต์นี่แก
I'm up here! Oh, brilliant! You did find a portal gun!
โอ้ เยี่ยมเลยเธอเจอ ประตู
Oh,
เจอปืนประตู มิติจริงด้วย
do you know what? It just goes to show
รู้อะไรไหมมันเพิ่งจะแสดงให้เห็นเนี่ย
people with brain damage are the real heroes in the end, aren't they, at the end of the day?
คนที่มีสมอง เสียหายเป็นฮีโร่ ตัวจริงในตอนสุดท้ายใช่ไหม
Brave. Pop a portal on that wall behind me there, and I'll meet you on the other side of the room.
หนูดูมันว่า เรา <laughs> เปิด ประตูกำแพงข้างหลังนั้นแล้วจะอะไรเจออีกฝั่งหนึ่งอ๋อ
Just pop a portal right behind me there and come on through to the other side.
แค่เปิด ประตูข้าง หลังฉันตรงนั้นแล้วตามเข้ามาอีกฝั่งโอเคได้ปึ๊บ มาโผล่ข้างหลังมันนะครับ ตุบ
Okay, listen, let me
โอเคฟังนะให้ฉัน อธิบายอะไรเธอตรงนี้หน่อย
lay something on you here. It's pretty heavy.
มันเป็นเรื่องใหญ่น่าดูเลยล่ะ
They told me
พวกเขา
never, never, ever
บอกฉันไม่ให้ปลดตัวเองออกจา
to disengage myself from my management rail
กรางบริการ ไม่งั้นฉันอาจจะตาย ได้
or I would die.
แต่พวกเราไม่มีทางเลือกอย่างอื่นดังนั้น
But we're out of options here.
เตรียมตัวรับฉันไว้นะโอเค
So get ready to catch me,
ถ้า มีโอกาสที่ฉันจะไม่ตาย ก็
all right, on the off chance that I'm not dead the moment
ฉันจะดีด ตัวจากสิ่งนี้ นะ
I pop off this thing?
มันจะดีดตัวมาแล้วเห รอ
On three.
นับ 3พร้อมนะ1
Ready? 1,
2 3
2,
เอาอย่าง2
3. That's high. It's too high.
เอ้ยมันสูงเกินไปใช่ ไหมจริงๆนะ
Isn't really that. All right, going on three just gives you too much time to think about it.
ยังจะ กลัวอีก
Let's
เดี๋ยวนับถึง 3 ให้เธอคิดถึงมันมาก
go on one this time.
อ่ะไม่ใช่ดิ
Okay, ready? One. Catch me, catch me!
โอเคอุ้ยเอ้าโถเอ้ยหล่นมาเลย
I
ฉันยังไม่ ตาย
am not dead. I'm not dead. <laughs>
โอ้โหตัวนี้มัน เป็นหุ่นยนต์ที่
Plug me into that stick on the wall over there, yeah?
กวนตีนมาก
And I'll show you something.
ต่อฉัน กับแท่งติดอยู่ กับกำแพงตรงนั้นได้ไหมแล้วฉันจะให้อะไรให้เธอดูอะไร
You'll be impressed by this.
ติดตรงนี้เหรอ
Go on, just jam me in over there.
มาสิเบียดฉันตรงนี้ ตรงไหนวะ ไหนดูสิ
Right on that stick over there, just put me right on it.
มันติดอยู่ตรงนั้นพาอ๋อนี่เรียบร้อยติดเข้าไปแล้ว นะ ฉันทำไม่ได้ถ้าเธอมองอยู่แบบนี้อ้าว
Yeah, I can't do it if you're watching. Seriously, I'm not joking. Can you just turn around for a second?
จริงๆฉัน ไม่ได้ล้อเล่น เธอหันไปทางอื่นสักแป๊บได้ไหมโอ้โอเคหันหลังกัน
All right, you can turn round now.
เอาละหันกลับมาได้แล้ว
Bam! Secret panel
พึ่มผนัง ลับที่ฉันเปิดในขณะที่เธอ
that I opened
หันหลัง
while your back was turned.
โคตรกวน ตีนน่ะ
Pick me up. Let's get out of here.
โอเค พาฉันออกไปจากที่นี่เถอะ
And off we go.
คือ
Look at this!
มึงไม่ต้องให้ กูหันหลังก็ได้
No rail to tell us where to go.
ดูนี่สิไม่มีรั้ว
Oh, this is brilliant.
หรือรางอะไรบอกเราเลยเนี่ยว่าที่นี่ที่ไหน
You go wherever you want. Hold on then, where are we going?
นี่มันสุดยอด เลยเราจะไปที่ไหน
Hang on, let me just get my bearings.
ก็ได้ที่อยากไป เดี๋ยวก่อน
Just follow the rail, actually.
เรากำลังจะไปไหนกันเนี่ย จริงๆนะขอฉันหาทิศก่อนแล้วกันไอ้นี่แม่งกวนส้นตีนมากเลยตัว <laughs> หุ่นยนต์ตัวนี้โคตรฮาเลยตัวนี้ โอเคแล้วมึงรู้ยังเนี่ยว่าเราอยู่ที่อุ๊ยทำไมมีเลเซอร์ด้วยล่ะ
Oh, no.
โอ้ไม่นะ
Yes, hello, no, we're not stopping.
ป้อมปืน บอกฮัลโหลใช่
Don't make eye contact, whatever you do. Oh, thanks, very good.
ตบตาเธอทำอะไรน่ะ
Appreciate it.
แม่ง
Keep moving, keep moving.
กันเร็วมากเดินต่อเดินต่อเดินต่อ ป้อมปืนบอกฮัลโหลฮัลโหลเนี่ย โอ้โห อย่ายิงเรานะฉันต่างจากคนอื่นนะไอ้ป้อมปืนบอก ตอนนี้เราก็พาเจ้าหุ่นยนต์ของเราเดินทางไปด้วยนะครับอ้าว เฮ้ยอะไรวะ โอเคตัดฉากมา แล้ว
Probably ought to bring you up to speed on something right now.
คงต้องรีบบอกอะไรเธอไว้ก่อนละตอนนี้
In order to escape, we're going to have to go through her chamber,
ในการที่ เราจะหนีออกไปเนี่ยเรา ต้องผ่านห้องของ หล่อนก่อนนะ
and she will probably kill us if
และหล่อนจะฆ่าเราแน่ๆ
she's awake.
หล่อนตื่น แล้วล่ะ
If you want to just call it quits,
ถ้าเธออยากจะ เลิก
you could just sit here forever.
เราอยากจะนั่งตรงนี้ก็ได้
That's an option.
ตลอดกาลนะนั่นก็เป็นทางเลือก
Option A, sit here, do nothing. Option B, go through there,
นั่งตรงนี้ไม่ทำ อะไร
and if she's alive, she'll almost certainly kill us.
หรือว่า จะไปผ่านไปตรงที่ หล่อน
So, if you've got any reservations whatsoever about this plan,
แล้วก็อาจจะฆ่าเราแน่นอน นายมี ข้อจำกัดใดๆก็ตามเกี่ยวกับ แผนนี้
now would be a tremendous time to voice them.
ตอนนี้ได้เวลาที่พวกนั้นจะ ได้ยินเสียงแล้วเดี๋ยวนี้
Right now.
เรา ก็ต้องเดินทาง
In case you thought to yourself, I've missed the window of time to voice my reservations.
ต่อแล้วล่ะ ในกรณี ที่นายคิดถึงตัว เอง ฉันหลีกเลี่ยงหน้าต่าง ที่ฉันได้ยินเสียงเปิดออก
Still open.
มันพูดอะไรของมันวะเนี่ยสำนวนโอ้ ประมาณว่า เราต้องไปต่อนะครับไป พาไอ้นี่ไปด้วยเนี่ย ทิ้งมันไว้ตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ทิ้งไม่ได้นะ <laughs> โอเคกะจะกดทิ้งแล้วเมื่อกี้
Okay, I'm going to lay my cards on the table.
โอเค
I don't want to do it. I don't want to go in there.
กระแบไพ่ของฉันไว้บนโต๊ะ
Don't go in there. She's off.
ฉันไม่อยากทำแบบนั้นหรอก
She's off. Don't panic over it.
ฉันไม่อยากเข้าไปในนั้นอย่าเข้าไปในนั้นหลอนยังดับอยู่
She's off. All fine. All fine.
โอเคมันยังไม่ตื่นนะครับ เราต้องค่อยๆแสดงว่ามีหุ่นยนต์ที่ อันตรายและน่ากลัวอยู่นะครับตัวนี้มันเลยไม่กล้าไป หย่อนแม่งลงน้ำดีไหมเนี่ยจะได้ช็อตตายซะเลย โอเคเรา ต้อง
Here she is.
อยู่ตรงนั้น
What a nasty piece of work she was, honestly.
ใจ น่าเกลียดงี้พูดตรงๆเลยอย่างกับคนบ้าเลย
Like a proper maniac. Do you know who ended up
เธอรู้ไหมใครทำรู้ไหมใครจัดการหล่อนในที่สุด
taking her down in the end? You're not going to believe this. A human.
เธอต้องไม่เชื่อแน่ๆมนุษย์คนหนึ่ง
I know. I know. I wouldn't have believed it either. Apparently this human escaped and nobody's seen him since.
ฉันรู้ฉันก็ ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันแต่ตอนนี้มนุษย์คนที่นี้หนีไปได้และไม่มีใครเห็นเขาอีก
Then there was a sort of long chunk of time where
เลย นี่ก็เป็นช่วงเวลานาน พอที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
absolutely nothing happened. And then there's us escaping now.
แล้วก็มี พวกเราที่กำลังหนี อยู่นี่
So that's pretty much the whole story.
นั่นก็เป็นเรื่องทั้งหมดแหละโอเคเธอตามทันแล้วไม่ได้แต่งเรื่องอะไรเลยนะ
Up to speed. Don't touch anything.
ไอ้นี่แม่งพูดมากจริงครับ โอเคเราจะต้อง ไปต่อนะครับ ผ่านน้ำไป ตอนนี้ไอ้หล่อนที่มันบอกนี่ยังไม่ตื่น นี่ประตูอะไรอ่ะโอเคไม่มีอะไรนะ เราจะพาเจ้าไปที่ปลอดภัย
Okay, down these stairs.
เย่ลงมาในนี้ ได้สิ
Jump! This actually, look at it.
โดดจริงๆนะ
That is
โหดูไกลพอสมควรเลย
that's quite a distance, isn't it?
ล่ะ
Okay, you know what?
ใช่
Go ahead and jump.
เธอรู้เลยไหมกระโดดลงไปสิ
You've got
ที่
braces on your legs, so you're all set.
เธอมีที่ ติดขาเนี่ย ไม่ใช่ที่แขนสงสัยต้องใช้แรง
Although no braces on your arms, though, so you're going to have to rely on the old human strength to keep a grip on the device and, by extension, me.
มนุษย์ออกแรง จับอุปกรณ์ตัว ฉันหน่อยละ เช็คด้วยล่ะว่าออกแรงจับไว้หรือเปล่า
So do really make sure you keep a grip on them.
รู้สึกว่าตัวเราจะมีเครื่องรับแรง
Also, a note, no braces on your spine either, so don't land on that.
กระแทกนะครับ ไม่มีคำ ว่ากระดูกสันหลังเหมือนกันดังนั้น อย่าเอาส่วนนั้นลง
Or your head, no braces there. That could split like a melon from this height.
หรือเอาหัวนายลงนะ <laughs> มันจะแตกเหมือนมะนาวหล่นจากที่สูง
<laughs>
ขอให้เอาขาลงเท่านั้น
So do definitely focus on landing with your legs.
เอาขาลงเท่านั้นแล้วก็เอ้ยโอ้โห
Ah! Oh, still held, still being held.
ยังจับไว้อยู่ยังจับไว้อยู่
That's a great job. You've applied the grip, we're all fine.
โอเค ทำได้ดีมาก
That's tremendous.
ออกแรงจับเอาไว้เราไม่เป็นไรแน่นับเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก โอ้โห ไปครับไปต่อ เราต้องพาเจ้านี่ไปที่ปลอดภัย ที่นี่มันเป็นที่ไหนเนี่ย
Ah! Sorry, I just looked down.
โอ้โทษทีฉันดันมองข้างล่าง
I do not recommend it.
ไม่ได้นะไม่ทำแบบนั้นนะ
Ah!
โอ้โหอันนั้นนะฉันเอาอีกแล้วข้างล่างสูงมากครับมันเลยบอกไม่ให้มอง
Done it again.
มองไปนี่เสียวเลยครับ โอเคเฮ้ย
This is the main breaker room.
นี่คือห้องเบเกอร์หลัก
Look for a switch that says escape pod.
มองหา สวิตช์แปลว่ากระสวย หลบหนี
All right, don't touch anything else.
โอเคนะอย่าไปจับอย่างอื่นล่ะ
Don't touch anything else. Don't touch anything else. Don't even look at anything else.
ใจอะไรเลย อย่าแตะต้องอะไรทั้ง นั้น
Just, well, obviously you've got to look at everything else to find the escape pod.
แม้กระทั่งมองอะไร ทั้งนั้น
But as soon as you look at something and it doesn't say escape pod, look at something else.
มันชัดเจน ว่าเธอต้องมองทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อหากระสวยที่ หลบหนีแต่เมื่อ
Look at the next thing, all right? But don't touch anything else or look at anything.
เธอมองอะไร ที่ไม่ได้เขียนเอาไว้
Well, look at other things, but don't.
แล้วก็
You understand.
อย่าแตะต้องหรือมองอะไรดีกว่านะ
Can you see it anywhere? I can't see it anywhere.
เธอเห็นมันบ้างไหม ฉันตรงไหนเลย
Tell you what, plug me in and I'll turn the lights on.
อ๋อนี่เหรอ ต่อฉันเข้ากับปลั๊กสักหน่อยแล้วฉันจะเปิดไฟให้ โอ้นี่ไงต่อแล้ว
Let there be light.
โอ้ยจงมีแสงสว่าง
That's God. I was quoting God.
พระเจ้าโอ้ฉันอ้างพระเจ้าเอ้ยอะไรเนี่ย
Oh, look at that. Turning. Ominous.
มันกำลัง หมุน
But probably fine, as long as it doesn't start, you know, moving up.
ลางร้ายนะเนี่ยแต่อาจไม่เป็นไรก็ได้ ต่อเท่าที่มันไม่เคลื่อนขึ้นข้างบน
Now,
นะ
escape pod, escape pod.
เอาละกระสวยหลบหนี กระสวยหลบหนีอ้าวพุ่งขึ้นข้างบนละ
It's moving up. Okay. Okay, no, don't worry, don't worry.
โอ้ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉัน
I've got it, I've got it, I've got it.
จัดการเอง
This should slow it down.
ไม่ต้องห่วง เอาละจะทำให้มันช้าลงไม่ทำให้เร็วขึ้น
No, makes it go faster. Uh-oh.
โอ้ เฮ้ย
Power up initiated.
เริ่มการเดินเครื่อง
Okay, don't panic. All right, stop panicking.
โอเคอย่า ตกใจโอเค
I could still stop this.
เริ่ม ตื่นตนใจแล้วที ฉันยังหยุดเฮ้ยข้างหลัง อะไรวะนั่นน่ะ
Oh, there's a password. Okay, it's fine.
เฮ้ย
I'll just
มีรหัสผ่านด้วยไม่เป็นไรฉันก็แค่แฮกมันเฮ้ยข้างหลังมึงอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
A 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 A
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยข้างหลังอะ
A A A A
โอ้โห
A
และตายแล้ว
Wait, did I do B? Do you have a pen?
เอ้ย
Start writing it down.
ไม่ ฉันข้ามตัว B ไปหรือเปล่า
I don't. Okay,
ชิบหายแล้ว
listen. All right, new plan.
เราไม่ได้ทำอะไรผิดเราไม่ได้ทำอะไรผิด เฮ้ย
Oh, it's you.
โอ้ เธอ นั่นเอง
You know her?
เฮ้ยเธอรู้จักหล่อนเหรอไม่เจอกันนานเธอเป็นไงบ้างไอ้นี่รู้สึกจะเป็น
It's been a long time.
ตัวภาคหนึ่งนะครับ
How have you been?
โอ้โห
I've been really busy being
ฉันยุ่งกับการตายมากเลยเธอก็รู้หลังจากที่เธอฆ่าฉัน
after you murdered me.
ภาคหนึ่งรู้สึกเราจะฆ่ามันแน่เลยเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอุ้ย
Oh no!
ไม่ โอ้โห
Oh no, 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 no!
ชิบหายแล้วเราดันไปปลุกมันขึ้นมา
Okay, look, we both said a lot of things that you're going to regret.
เราทั้ง คู่พูดอะไร หลายอย่างที่นายเสียใจแต่ฉันคิดว่า อุ้ย
But I think we can put our differences behind us.
ตายแล้วอ่ะเพื่อนเรา
For science. You monster.
ไอสัตว์ประหลาดไอ้นี่เราฆ่ามันภาคหนึ่งนะครับรู้สึกเคยไปอ่านมา
I will say, though, that since you went to all the trouble of waking me up,
ฉันจะบอกอะไรให้ อย่างนะ จากการที่เธอยอมประ
you must really, really love to test.
จนปัญหาเพื่อมาปลุกฉันตื่น เธอคงต้องชอบการทดลองมากๆแน่ๆเลย เอ้ย
But
โอ้ โห
there's just one small thing we need to take care of first.
ฉันก็ชอบเหมือนกันมีเรื่องเล็กน้อยที่เราต้องจัดการซะก่อนชิบหายแล้วโอ้โห เอ้ยโอ้โหสูง โอ้โหโอ้โห เฮ้ยเสียวแล้วเนี่ยเสียวแล้วเนี่ย เฮ้ยทำไมไม่ชนเลยเลยวะ เฮ้ยโอ้โหโอ้โห เกือบโดนบี้ ตายตายตาย ลงมาแล้วโอ้โห landing อย่างสวยงาม
Here we are,
เอามาถึงที่นี่ห้อง
the incinerator room.
เผา ระวังอย่า สะดุดชิ้นส่วนของ
Be careful not to trip over any parts of me that didn't get completely burned when you threw them down here.
ฉันที่ยังไหม้ไม่หมดตอนที่เธอ โยน ฉันลงมาล่ะ มันโยนเราลงมา ในเหมือนที่หลอมนะ ครับอันตรายมาก
The dual portal device should be around here somewhere.
เลย อุปกรณ์สร้างประตูมิติ
Once you find it, we can start testing, just like old times.
น่าจะอยู่แถวนี้เมื่อเธอหามันพบแล้ว เราก็เพิ่ม เริ่มการทดสอบเสียที เหมือนคราวก่อนนั่นแหละโอ้โหตอนนี้เราลงมาที่ชั้นล่างแบบลึกเลยนะครับ โอเคครับอุ้ยตกใจ ครับสำหรับ Portal Part 2 ของไม่ใช่ดิถูกแล้ว Portal ใน part ที่ 2 ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมกำลังตื่นเต้นเลยโอเคยังไงก็ฝากติดตาม part หน้าด้วยนะสวัสดีครับผม